วันนี้น้องขิงจะพาไปชมอะไรน่ารักน่ารักที่หอศิลป์กรุงเทพ และปิดท้ายด้วยร้านช็อกโกแลตระดับแชมเปี้ยนโลก จะปังแค่ไหนตามดูกันให้จบนะครับ หอศิลป์กรุงเทพตั้งอยู่กลางใจเมือง ในย่านศูนย์รวมวัยรุ่นตรงข้าม เอ็ม บี เค Center และสยามดิสคัฟเวอรี่ ย่านนี้นะครับ เป็นศูนย์รวมทุกสิ่งสำหรับเยาวชน ตั้งแต่สนามกีฬา ที่เรียนพิเศษ โรงหนัง และหอศิลป์แห่งนี้ด้วยครับวันนี้คนไม่เยอะมาก เดินสบายๆครับเราเข้าไปในหอศิลป์กันเลยครับ ที่นี่น้องขิงเคยมาสองครั้งแล้วนะครับ คุณแม่พามาครั้งหนึ่ง โรงเรียนพามาครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าชมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ น้องขิงกดไลค์เพจ เฟซบุ๊ก ของเขาไว้ เขาจะคอยแจ้งว่ามีงานแสดงอะไรบ้าง วันนี้ขิงอยากมาดูผีตาโขนครับมีงานศิลปะโชว์ตั้งแต่ทางเข้าเลยครับ เมื่อกี้จับประตูล้างมือสักหน่อยครับที่นี่เขาจะแสดงงานแบ่งเป็นห้องๆนะครับ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีงานแสดงด้วย เดินชมไปได้เพลินๆครับ ขึ้นชื่อว่าศิลปะมีโชว์หมดครับที่นี่ ภาพวาด ภาพถ่าย สิ่งทอ จักสาน งานปั้น ภาพพิมพ์ และอื่นๆ เลือกชมได้ตามชอบครับวันนี้แม่กับน้องขิงตั้งใจจะมาดูงานศิลปะ ที่ประดิษฐ์จากนิทานพื้นบ้านอีสาน โดยคุณสาครวงศ์ราชสีห์ เห็นผีตาโขนในรูปน่ารักมากครับ เราเข้าไปดูกันเลยครับว้าว เจอแล้วตัวเอกของงาน ผีตาโขนครับ งานที่แสดงในห้องนี้เป็นศิลปะสื่อผสม ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านอีสาน ทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องด้วยกันครับ คุณแม่บอกว่าเห็นแล้วนึกถึง สมัยอยู่มัธยมที่แข่งขันทำบอร์ดวันคริสต์มาสทุกปี โรงเรียนคุณแม่ให้ตกแต่งบอร์ดด้วยวัสดุต่างๆ คล้ายๆกับงานนี้ครับ แต่คุณแม่บอกว่าของคุณสาครสวยกว่ามากครับ แต่ละภาพชมเพลินๆ ไม่น่าเบื่อสำหรับเด็กเลยนะครับแต่ที่เท่ที่สุดคือพี่ผีตาโขนนี่นะครับว้าย มีภาพที่เป็นกะโหลกผีด้วยค่ะพี่ผีตาโขนนี่ใส่รองเท้าเท่จังเลยนะครับภาพนี้น้องขิงรู้สึกหยิ่ยมากนะครับ เพราะมีสิ่งที่เหมือนสัตว์ที่น้องขิงไม่ชอบครับ คือจิ้งจก แต่คุณแม่บอกว่ามันอาจจะหมายถึงจิ้งเหลนหรือกระปอมนะครับ เพราะน้องขิงก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดของภาพนี้ครับ สำหรับคุณแม่คุณแม่บอกว่าชอบภาพนี้ที่สุดครับ เพราะดูอบอุ่นดีครับ ของน้องขิงแน่นอนครับ ให้ชนะเลิศแด่ผีตาโขน ผู้ใส่รองเท้าสุดเท่ของเราครับ เดินเหนื่อยแล้วมาต่อกันที่ร้านช็อกโกแลตเลยครับ ชื่อร้านพาราไดนะคะ อยู่บนชั้นสามของหอศิลป์นี่แหละครับ ตามน้องขิงมาเลยครับ ช็อกโกแลตที่นี่เขาได้รางวัลนะคะ เป็นรางวัล International Chocolate Award ระดับโลกเลยครับ ที่ถูกใจน้องขิงมากๆ คือเขามีช็อกโกแลตหั่นชิ้นเล็กๆเอาไว้ให้น้องขิงชิมด้วยนะครับ และช็อกโกแลตของที่นี่ก็ผลิตจากเมล็ดโกโก้ของเมืองไทยเราเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเลือกกันเลยค่ะว่าเราจะสั่งรสอะไรทานดี ของน้องขิงต้องแจ้งพี่เขานะครับว่า เอาอันที่ไม่มีส่วนผสมของถั่วเปลือกแข็ง เพราะน้องขิงแพ้ถั่วครับ แต่ตัวเลือกส่วนใหญ่ของเขาก็ไม่มีถั่วครับ น้องขิงเลือก mixed berry กับราสเบอร์รี่ผสมกระเจี๊ยบครับ เกือบจะเลือก double dark ครับ แต่คุณแม่เตือนว่าอาจจะขมเกินไปสำหรับน้องขิง ที่นี่เขามีกาแฟชาโกโก้ด้วยนะครับ แต่น้องขิงเลือกดื่มน้ำเปล่า เพราะว่าสดชื่นดีครับ นี่ครับโฉมหน้าของช็อกโกแลตที่น้องขิงเลือก ก่อนจะทานล้างมือด้วยแอลกอฮอล์สักหน่อย
อันนี้อะไร
mixed berry ค่ะ
อะไรนะครับ
mixed berry ค่ะ
โอเคครับ ขอดูข้างในด้วยนะครับ อ่ะขอดูข้างในหน่อยครับ อืม ขอดูข้างในหน่อยครับ ก็เป็นธรรมดา อันนี้รสอะไร
ราสเบอร์รี่กับกระเจี๊ยบครับ
อ๋อ อันเมื่อกี้นี่ mixed berry เหรอครับ อืม
อร่อยหอมชื่นใจมากครับ น้องขิงขอคุณแม่เพิ่มอีกอันนึงนะคะ อร่อยมากๆ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามน้องขิงด้วยนะครับ จะเป็น YouTube หรือ Facebook ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ